อีกแล้วครับรุมกันอีกแล้วครับสามรุมหนึ่งครับวันนี้ เป็นไงไอ้มหาเฮงเศรษฐีไอ้ร่ำรวยครับสามตัวรุมกับไอ้อาดัมครับเล่นกันครับ ศูนย์เก้าแปดหกสี่เจ็ดสี่สองสองครับซื้อขายของมือสองทุกชนิดเห็นเปล่าเป็ด หมารุมอาดัมครับสามตัวดูดิอาดัมก็ยอมให้กัดดูดิเล่นกันครับ ไอ้มหาเฮงครับนั่นมีกระพวนมหาเฮงครับขึ้นเกาะอาดัมแล้วครับ ที่มีกระพวนนะครับมหาเฮง ใครอยากได้หมาสามตัวนี้ก็โทรมาได้เลยศูนย์เก้าแปดหกสี่เจ็ดสี่สองสองสองครับ สามตัวรุมอาดัมครับนั่นเล่นกันในน้ำเล็กๆเห็นป่ะ ไปแล้วอ้าวกัดแล้วไม่ยอมไม่ยอมครับ ไอ้มหาเฮงครับนะมหาเฮงครับมีกระพวนอ่ะ ไอ้เศรษฐีไอ้ร่ำรวยครับนะอ้าว กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วอ่ะ กัดแล้วครับ มาอีกตัวแล้วรุมกันเร็ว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  อ่ะ ห้ามเสียงดังเดี๋ยวมันตกใจครับมันกำลังสนุกกันเลยครับ ศูนย์เก้าแปดหกสี่เจ็ดสี่สองสองอ้าวไอ้มหาเฮงครับตัวนี้ครับ เพราะว่าผมเสียงดังไม่ได้หมามันกลัวผมครับ ไปแล้วแยกย้ายกันแล้ว อาดำมอมแมมแล้วครับเอากัดแล้ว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 โอ้กัดแล้ว ไอ้ตัวนี้มหาเฮงครับ ตัวนี้มหาเฮงครับ ไอ้มหาเฮงครับตัวเนี้ย อาดำโดนรุมแล้วครับนะฮะดำโดนรุมแล้วนะฮะ ไม่ร้องเลยครับ ศูนย์เก้าแปดเอาไปแล้วครับโอเคเอาโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับโปรดติดตามใน YouTube และ Facebook ครับ ครับนะฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยครับศูนย์เก้าแปดหกสี่เจ็ดสี่สองสองสองครับขอบคุณครับสวัสดีครับ